สวัสดีครับวันนี้วันจันทร์ที่ 10 กรกฎาคมนะครับ ทางสวนจัดเตรียม ต้นพันธุ์ ไผ่ นางฟ้าสีหมอกนะครับ ชุดนี้ทางสวนได้ขุดเหง้าขึ้นชำนะครับเมื่อประมาณ ปลายเดือนกุมภานะครับที่ผ่านมานะครับ ตอนนี้รากสมบูรณ์นะครับ แข็งแรงเต็มที่นะครับ ฟอร์มต้นสวยๆนะครับมี นะครับ รำบินนะครับเรียกแขนงแตก จาก ตาหน่อนะครับขึ้นมานะครับ ค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับสำหรับไผ่นางฟ้าสีหมอกที่ทางสวนได้ทำการขุดเหง้าขึ้นมาชำนะครับปีนี้นะครับ ครับก็มีคุณพี่ท่านหนึ่งนะครับติดต่อทางสวนเข้ามานะครับ ว่าต้องการ ไผ่นางฟ้าสีหมอกนะครับไปลงปลูกนะครับ วันนี้ทางสวนเลยจะเตรียมนะครับจัดส่งให้เลยนะครับ ความสูงก็ประมาณ นะครับ30 เซนนะครับ แตก แขนงแตกกิ่ง แตกใบนะครับความสูงสุดปลายก็ประมาณ 80-90 เซนนะครับ สำหรับ ไผ่นางฟ้าสีหมอกนะครับต้นนี้นะครับจะทำการ จัดส่งให้กับคุณพี่ที่ตำบลเนินปออำเภอสามง่าม นะครับจังหวัดพิจิตรนะครับ สังเกตดินในถุงนะครับ ทางสวนจะไม่ให้ดินแห้งนะครับเวลาจัดส่งนะครับจะให้ความชื้นในระดับหนึ่งโดยที่ไม่ให้แฉะจนเกินไปนะครับ สำหรับพี่ๆท่านใดสนใจนะครับหรือมีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับ ไผ่นางฟ้าสีหมอกนะครับก็สามารถติดต่อได้ทาง เพจสวนธนภัทรสกลนครเข้ามาได้นะครับหรือจะโทรศัพท์มาหมายเลข 0910515839 แอดไลน์นะครับตามเบอร์โทรศัพท์มาได้เลย และอีกหนึ่งช่องทางนะครับที่จะติดตามทางสวนติดตามได้ทางช่องทาง YouTube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat-Garden นะ พี่ๆเพื่อนๆสามารถเข้าไปกดติดตามกดแชร์กดถูกใจด้วยนะครับ